สวัสดีครับสำหรับสถานการณ์ในรัฐฉานนะครับหลังจากที่มีข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่พม่าเนี่ยเสียชีวิตจากการปะทะกับประชาชนไปถึง4นายด้วยกันทำให้พม่าต้องการจัดการขั้นเด็ดขาดในเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีแนวโน้มเนี่ยที่พม่าจะใช้ความรุนแรงในรัฐฉานแล้วก็มีการเสริมกำลังเข้ามานะครับทางด้านสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า RCSS/SSA ของเจ้ายอดศึกก็ประกาศจะปกป้องประชาชนนะครับสถานการณ์ก็ตึงเครียดไม่น้อยแล้วก็เกิดการปะทะกันขึ้นในรัฐฉานก่อนอื่นเนี่ยมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับในรัฐฉานเองก็จะมีอยู่หลายกลุ่มกองกำลังพื้นที่สำคัญเขตเศรษฐกิจจะถูกควบคุมโดยพม่าโดยเฉพาะเชียงตุงนะครับส่วนกองกำลังอื่นๆส่วนใหญ่จะเป็นมิตรกับพม่าจะมีอยู่2กลุ่มที่ต่อต้านก็คือ KIA หรือว่ากองทัพกชินนะครับซึ่งก็มีพื้นที่เล็กๆเท่านั้นไม่ใช่ทั้งรัฐกชินในรัฐฉานเองก็จะมี RCSS ซึ่งก็มีพื้นที่ในรัฐฉานไม่เยอะเช่นกันและ RCSS ก็ถูกล้อมทุกทิศทางด้วยพันธมิตรของพม่านะครับพื้นที่ที่ปลอดภัยของ RCSS ก็คือดอยไตแลงที่อยู่ชายแดนแม่ฮ่องสอนเท่านั้นแต่ว่าพื้นที่ของ RCSS ที่อยู่นอกเหนือจากดอยไตแลงก็มีเช่นกันนะครับอันนี้แอดมินพยายามอธิบายให้เข้าใจว่าทหารไทยใหญ่เนี่ยไม่ได้มีพื้นที่ครอบคลุมมากมายแล้วก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเป็นส่วนใหญ่ส่วนเขตชุมชนหรือว่าเขตเมืองเนี่ยโดยเฉพาะเชียงตุงตองจีเป็นพื้นที่ครอบคลุมของพม่าเราก็เลยไม่เห็นคนรัฐฉานเนี่ยออกมาประท้วงกันเท่าไหร่แต่ก็มีบ้างนะครับ ล่าสุดวันที่ 23 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับมีข่าวการปะทะกันของทหารไทยใหญ่หรือว่ารัฐฉานใต้แต่ก็ไม่ใช่ปะทะกับทหารพม่านะครับแต่ว่าเป็น SSPP SSA หรือว่ารัฐฉานเหนืองานนี้เนี่ยรัฐฉานเหนือก็มาพร้อมกับพันธมิตรนะครับ TNLA หรือว่ากองทัพตะอางนั่นเองปะทะกันอย่างหนักนะครับซึ่งทั้งรัฐฉานเหนือกับตะอางเนี่ยก็เป็นพันธมิตรของพม่าเหตุการณ์นี้ประจวบเหมาะกับพม่านี่เสริมกำลังเข้ามาในรัฐฉานพอดีนะครับแต่ก็น่าสังเกตว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ทหารไทยใหญ่หรือว่ารัฐฉานใต้นะครับได้เผาทำลายยาเสพติดจำนวนมากแค่1วันการปะทะกันนี่เป็นไปอย่างรุนแรงในเขตอำเภอจอกแมของรัฐฉานนะครับงานนี้คนที่เข้าโจมตีก็คือรัฐฉานเหนือร่วมมือกับตะอางโจมตีทหารไทยใหญ่นะครับมีชาวบ้านที่เสียชีวิต1คนบาดเจ็บ3คนโดยทหารรัฐฉานเหนือกับตะอางนะครับจะเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านไปอยู่ในวัดแล้วก็จะโจมตีทุกคนที่ออกมาทำให้ชาวบ้านไม่กล้าไปไหนนะครับและการตอบโต้จากทหารไทยใหญ่ก็ลำบากเพราะว่าอยู่ในชุมชนกลัวชาวบ้านนี่ถูกลูกหลงเขตอำเภอจอกแมก็จะมีการปะทะกันเป็นประจำแล้วครับเพราะว่ารัฐฉานเหนืออ้างว่าทหารไทยใหญ่หรือว่ารัฐฉานใต้เนี่ยลุกล้ำพื้นที่ของเขานะครับซึ่งรัฐฉานเหนือกับรัฐฉานใต้ไม่สามารถที่จะเจรจารวมกันได้ดังนั้นแล้วนะครับมีการแบ่งเขตกันแบ่งกันเองครับชาวบ้านไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะอยู่ข้างไหน หลายคนนะครับก็ต้องการให้รัฐฉานเหนือกับรัฐฉานใต้ในรวมกันสู้กับพม่าซึ่งก็เป็นอุดมคติของหลายคนในรัฐฉานแน่นอนว่าไม่ใช่กับทุกคนนะครับนอกจากแนวคิดต่างกันระหว่างกองกำลังเหนือใต้แล้วเนี่ยประชาชนในรัฐฉานก็ต่างกันอีกเราคุ้นกับเจ้ายอดศึกกับ RCSS/SSA มากกว่านะครับแต่เราไม่รู้จัก SSPP ของรัฐฉานเหนือเท่าไหร่กู้ไม่ได้คือสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันของรัฐฉานทำไมถึงกู้ไม่ได้ล่ะครับปัจจัยนี้มีเยอะมากกำลังน้อยกว่าพม่านั่นคือเหตุผลใหญ่แบ่งแยกกันเป็นเหตุผลรองแต่ว่าเหตุผลที่3นี้น่าสนใจมากหลายคนมองข้ามไปนึกไม่ถึงนะครับก็คือประชาชนในรัฐฉานนั่นเองอันนี้แอดมินพยายามทำความเข้าใจจากเรื่องราวต่างๆแล้วก็วิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นในรัฐฉานนะครับมองจากความเป็นจริงมองจากธรรมชาติของมนุษย์ แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยเอาใจช่วยเจ้ายอดศึกกับกองทัพรัฐฉานใต้นะครับแต่ว่าอะไรที่เจ้ายอดศึกเนี่ยต้องเจอนอกจากกองกำลังของพม่ากับรัฐฉานเหนือนะครับเจ้ายอดศึกพยายามเจรจากับกลุ่มต่างๆแต่ก็ไม่สำเร็จใช้เวลานับ10 ปีการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนอกจากการใช้กำลังแล้วนะครับการดึงมวลชนก็สำคัญเช่นกันเป็นการรับรู้การประสบพบเจอประสบการณ์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ในสมัยก่อนนะครับรัฐฉานปกครองโดยเจ้าฟ้าในแต่ละเมืองเจ้าฟ้านี่หมายถึงผู้ปกครองที่มีอำนาจสิทธิ์ขาดในแต่ละเมืองนะครับแต่ว่าเป็นเมืองเล็กๆไม่ถึงขั้นเป็นกษัตริย์และรัฐฉานเองก็จะมีถึง35เจ้าฟ้าด้วยกันส่วนมากเจ้าฟ้าเป็นไทยใหญ่เลยครับจะมีบางพื้นที่หรือว่าบางเมืองที่อยู่ไกลเนี่ยเจ้าฟ้าไม่ใช่ไทยใหญ่ก็มีชนชั้นนี่มีอยู่แล้วในการปกครองระบบศักดินานะครับประชาชนชั้น2ชั้น3ที่ไม่ใช่ไทยใหญ่ก็มีอยู่เยอะในแต่ละเมืองแน่นอนว่าภายใต้การปกครองแบบนั้นเนี่ยผู้ที่เป็นผู้น้อยไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะอ้าปากนะครับกลุ่มไทยใหญ่เป็นผู้ปกครองก็อาจจะได้สิทธิพิเศษกว่าเผ่าอื่นในเมืองเวลาผ่านไปหลายชั่วคนแล้วครับก็ยังอยู่แบบนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงพูดแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าเจ้าไทยใหญ่จะไม่ดีนะครับแต่ว่ามันคือระบบอุปถัมภ์ที่มาหลีกเลี่ยงในไม่ได้พอเกิดสงครามเจ้าไทยใหญ่แพ้ต้องเสียคนเสียของเนี่ยเจ้าไทยใหญ่ก็ไปเอาคนที่ไม่ใช่ไทยใหญ่ส่งให้เมืองอื่นเลยครับ และพอเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเจ้าไทยใหญ่หมดอำนาจไปพม่าเข้ามาแทนเนี่ยอาจเกิดการต่อต้านในช่วงแรกแน่นอนว่าพม่าก็ใช้กำลังเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาผ่านไปเนี่ยสถานะทั้งไทยใหญ่แล้วก็กลุ่มคนชั้น2ชั้น3เนี่ยกลับมาเท่ากันก็คือผู้ถูกปกครองนะครับและกลุ่มคนชั้น2ชั้น3เนี่ยกลับมีโอกาสมากขึ้นในการทำมาหากินเท่ากับไทยใหญ่ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วก็ยากแล้วครับทำให้ชนชั้น2ชั้น3เนี่ยวางเฉยกับการเรียกร้องการกู้เอกราชของไทยใหญ่แล้วครับเพราะไม่แน่ใจว่าถ้าไทยใหญ่กลับมาได้เนี่ยสถานะของพวกเขาจะเป็นอย่างไรกลับไปเป็นชั้น2ชั้น3เหมือนเดิมหรือเปล่าและมันเป็นเอกราชของไทยใหญ่ไม่ใช่เอกราชของพวกเขานะครับ สภากอบกู้รัฐฉานนะครับก็ชูนโยบายประชาธิปไตยมีแนวคิดแบบประชาธิปไตยแล้วครับเพื่อบอกว่าถ้าได้เอกราชเนี่ยทุกคนจะมีสิทธิ์เท่ากันไม่เหมือนเดิมซึ่งก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้กับคนที่ไม่ใช่ไทยใหญ่ในรัฐฉานนะครับเพื่อให้มาสนับสนุนได้มากขึ้นไม่ใช่เรื่องง่ายส่วน SSPP หรือว่ารัฐฉานเหนือ มีแนวคิดแบบสังคมนิยมนะครับแม้ว่าจะดูรุนแรงแต่ก็ได้ใจคนรัฐฉานที่ไม่ชอบการปกครองแบบเจ้าฟ้านี่ไม่น้อยนะครับที่เคยเป็นคนกลุ่มล่างมาก่อนปัจจัยเบื้องต้นเป็นแบบนั้นต่อมาปัจจัยแวดล้อมนะครับกลุ่มต่างๆในรัฐฉานที่ไม่ใช่ไทยใหญ่เนี่ยกลับมีการค้าที่ดีมีฐานะดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยได้รับมาก่อนนะครับนี่ก็คือภาพรวมสถานะในดีขึ้นแม้ว่าจะไม่ใช่ไทยใหญ่แม้ว่าจะถูกพม่าปกครองก็ตามนะครับก็เลยไม่เห็นความจำเป็นต้องต่อต้านพม่าไม่ต้องการสู้รบไม่ต้องการสงครามไม่เข้าใจกับการกู้เอกราชของไทยใหญ่แล้วครับและคนคิดแบบนี้เนี่ยมีเป็นจำนวนมากในรัฐฉานทุกสังคมการรับรู้ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่มุมมองคิดต่างเป็นเรื่องธรรมดานะครับคนนึงอาจคิดว่ายังไม่มีอิสรภาพคนนึงอาจคิดว่ามีอิสรภาพแล้วละครับตอนนี้อีกคนอาจคิดว่าใครขึ้นมาก็ไม่ต่างกันทำมาหากินเท่าที่ทำได้ดีกว่า นี่ก็คือความยากอีกอย่างของสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า RCSS นะครับในการรวบรวมกลุ่มต่างๆให้เข้าร่วมได้ยังไงก็ขอให้กำลังใจรัฐฉานใต้นะครับอย่างน้อยที่สุดแนวคิดประชาธิปไตยดีที่สุดแล้วนะครับแม้ว่าบางครั้งมันจะบิดเบี้ยวไปบ้างแต่ก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้นะครับโซซิโซซิ